นิยายเสียงข้ามมิติมาเป็นสนมที่อยากหย่าผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 10 ถูกหยอกล้อ NC นิดหน่อย ฮ่องเต้เฉินหลงหันไปทางเหยียนฟู่ทางเหยียนฟู่เข้าใจทันทีว่าเจ้านายต้องการอะไร ฮ่องเต้เสด็จ เหยียนฟู่ส่งเสียงบอกเข้าไปในห้อง อัญญาที่กำลังนั่งคิดสิ่งต่างๆก็สะดุ้งขึ้นมา เธออุตส่าห์หาที่เงียบๆเพื่อวางแผนหนีออกจากวังจากตอนแรกที่หนีเพราะตัวเอง ตอนนี้อยากหนีเพราะลูกชายตัวน้อยแล้วเพื่อความปลอดภัยของเสี่ยวหลง จะว่าไปเธอลืมไปแล้วว่าฮ่องเต้แก่บอกจะมาหาคืนนี้ ลืมไปเลยฮ่องเต้แก่จะมาหาฉันควรทำอย่างไงดี อ้อยไปหาคนอื่นได้ไหมนายไม่ใช่สเปคฉันเลยตาแก่กล้ามโต เสียงในใจของพระสนมอันหนิงที่ลอยมาเข้าหูเฉินหลงทำให้หน้าฮ่องเต้คล้ำขึ้นมาทันที เขารีบเดินไปหาสนมรักที่กำลังจะเดินมาทำความเคารพ จากนั้นก็อุ้มอีกร่างบางขึ้นมาแล้วพาไปเตียงต่างไม้ที่วางไว้ไม่ไกลสำหรับพักผ่อนเวลาอ่านหนังสือนานๆแล้วง่วงนอน โดยที่เหยียนฟู่ผู้รู้ใจในรีบพาขันทีและนางกำนันออกจากห้องหนังสือทันทีปิดประตูและเฝ้าหน้าห้องให้เป็นอย่างดี อีตาบ้านายคิดจะทำอะไรกลางวันแบบนี้ ปล่อยนะเว้ยอย่าให้แม่แสดงฝีมือ มังกรหนุ่มได้ยินว่าแสดงฝีมือก็อดหยอกแมวน้อยไม่ได้วางร่างบางบนเตียงแล้วเขาก็ก้มหน้าลงมาใกล้ปากอบอิ่มนั้นจากนั้นก็จูบอัญญาอย่างดูดดื่มแทบกลืนกินสติของเธอไปจนหมดสักพักเขาก็ปล่อยปากอบอิ่มนั้นออกเพื่อให้อีกฝ่ายได้หายใจหลังจากที่เหมือนอีกฝ่ายทำท่าหายใจไม่ทัน ตอนนี้อัญญากำลังโกรธมากที่โดนอีกฝ่ายจูบปากโดยที่เธอไม่ทันตั้งตัวยกเท้าขึ้นมาจากถีบฮ่องเต้แก่แต่ทว่าอีกฝ่ายกลับจับขาของอัญญาไว้แล้วกดลงกับเตียง สนมรักเจ้าจะทำอะไรฮ่องเต้เฉินหลงตรัสถามเสียงนิ่งแกมดุดัน อัญญานึกขึ้นมาได้ว่าร่างนี้เป็นสนมหรือก็คือเมียของฮ่องเต้นี้น่ะถ้าเธอทำลายฮ่องเต้ตอนอีกฝ่ายอยากบะบะโอบะคงแปลกสินะแต่ในใจหนึ่งเธอก็ยังทำใจไม่ได้จะมีอะไรกับคนไม่ใช่สเปคต้องหาทางเอาตัวรอดไปก่อนแล้วกัน ฝ่าบาทหม่อมฉันเพิ่งคลอดเจ็บตรงนั้นอยู่เลยยังไม่สะดวกรับใช้พระองค์เพคะอัญญาพูดเสียงหวานพอพูดจบก็เอามือคล้องคอแล้วยกตัวขึ้นมาหอมแก้มอีกฝ่ายอย่างเอาใจ เอาไว้หม่อมฉันหายจะรับใช้ฝ่าบาทอย่างเต็มที่แน่นอนเพคะอัญญาใช้น้ำเสียงออดอ้อนและยิ้มหวานให้อีกฝ่ายแต่ในใจของเธอตอนนี้ บ้าเอ่ยฉันต้องหาทางหนีออกจากวังไปให้ไวที่สุด ถ้าอีกฝ่ายส่งหมอหญิงมารักษาเธอจนหายไม่มีข้ออ้างจะทำอย่างไง เธอไม่อยากมีอะไรกับตาแก่กล้ามโต แน่นอนฮ่องเต้เฉินหลงได้ยินทุกอย่างที่อันหนิงคิดเขาเอามือเรียวบางนั้นขึ้นมาแล้วค่อยๆดูดทีละนิ้วของเธออย่างช้าๆทำให้อัญญาสะดุ้งรู้สึกเหมือนไฟดูดสติเหมือนจะหลุดลอยอีกครั้งจากนั้นเขาก็เงยหน้ามาสบตากลมโตคู่นั้น ได้สิหนมรักข้าจะรอคอยที่เจ้ารับใช้อย่างเต็มที่เสียงที่เปล่งออกมานั้นแหบพร่าสั่นสะเทือนหัวใจสาวโสดที่ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับใคร ฮ่องเต้เฉินหลงลุกขึ้นแล้วก็ไปช่วยดึงตัวอัญญาขึ้นมานั่งด้วยกัน ข้าจะให้หมอหญิงมาดูแลรักษาเจ้าที่นี้จนกว่าจะหาย และข้าจะมาทานอาหารเช้าที่นี้ทุกวันสนมรักเตรียมตัวไว้ล่ะ เพคะฝ่าบาท อัญญาก้มหน้ารับคำอย่างว่าง่ายแต่ในใจ นายว่างนักหรอกโน้นไปทานข้าวกับเมียนายซี ถ้านายมาหาฉันทุกวันเมียนายที่ตอนนี้วางแผนร้ายกับเสี่ยวหลงอยู่ยิ่งจะไม่วางแผนมาที่ฉันหรอ อย่ามาขอร้องละนายไม่ใช่สเปคฉันเห็นแล้วไม่มีอารมณ์ทานข้าว ฮ่องเต้แก่ที่ได้ยินก็จะลุกออกจากเตียงเขาจับคางของอัญญาไว้แน่นก่อนจะจูบลงโทษอีกฝ่ายคิดดีกับเขาหน่อยไม่ได้หรือไงเขาเป็นถึงฮ่องเต้เจ้าแผ่นดินและที่สำคัญเป็นสามีของนางด้วย อัญญาที่ไม่ทันตั้งตัวก็เผลอจูบตอบอีกฝ่ายกว่าจะรู้ตัวฮ่องเต้ก็ลุกและเดินออกไปจากห้องหนังสือนานแล้วเหลือเพียงเธออยู่ในห้องหนังสือลำพังเธอเผลอยกมือขึ้นมาลูบปากที่แดงช้ำเพราะถูกจูบลงโทษจากฮ่องเต้แก่ เจ้านายครับมีคนซุ่มอยู่ตำหนักจันทรา3กลุ่มเสียง AI สมชายขัดจังหวะความคิดอัญญาที่เตลิดไปไกลแล้ว พิกัดและจำนวนคนละอัญญาถามสมชาย การเวลาให้ข้อมูลมาแล้วครับตอนนี้ผมและการเวลาได้ตกลงว่าจะรวมกันเป็น AI ตัวเดียวเพื่อความสะดวกของเจ้านาย ได้ขอบใจพวกนายขอข้อมูลพิกัดและจำนวนคนอัญญาแอบดีใจที่เธอมาโลกนี้โดยมีตัวช่วยคือ AI สมชายและการเวลาทั้งสองตัดสินใจร่วมกันเป็นหนึ่งเพื่อลดการซ้อนทับของหน้าที่และสะดวกในการช่วยเหลือเธอมากขึ้น นอกห้องนอน2คนเป็นคนฮ่องเต้เฉินหลง ครัว1คนเป็นคนของหลินกุ้ยเฟย นอกตำหนักจันทรา4คนเป็นคนของฮองเฮาหลังหลานซู คนของฮ่องเต้เฉินหลงคงมาดูแลฉันเสี่ยวหลงแต่ที่เหลือน่ากลัวว่าจะมาด้วยแผนร้ายอัญญาพูดกับสมชาย ใช่ครับคนในครัวกำลังจะวางยาเมิ่งวีกับเจ้านายครับสมชายบอกอัญญา คือยาอะไรอัญญาถามด้วยความสงสัยเธอไม่เคยได้ยินชื่อนี้และจากความทรงจำร่างเดิมก็ไม่เคยได้ยินชื่อนี้ เมิ่งอวิความฝันที่ไม่อาจให้กำเนิดคือยาที่ทำให้สตรีคนใดได้ทานไม่มีการตั้งครรภ์ไปตลอดชีวิตจัดเป็นยาผิดกฎหมายส่วนใหญ่จะใช้ในหอนางโลมเท่านั้นครับ โอเคแค่หลีกเลี่ยงเป็นพอ แต่ว่าคนของฮองเฮา4คนที่อยู่นอกตำหนักล่ะ ส่งมาจับตาดูเจ้านายและหลินกุ้ยเฟยครับ มีหน้าถึงส่งมาหลายคนแบบนี้อัญญาได้แต่ครุ่นคิดดูถ้าเธอต้องเป็นคนหนึ่งในสงครามวังหลังซะแล้วคิดแล้วก็ปวดหัวเธอถนัดใช้แต่กำลังต่อสู้พอต้องมาใช้ความคิดและเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็ถอนหายใจ การเวลาทำไมไม่ส่งฉันไปอยู่ในร่างคุณหนูขุนนางที่โสดและรวยๆแทนเป็นสนมแบบนี้ล่ะจะได้ตั้งสำนักคุ้มภัยหาเงินหาทองแล้วเป็นหนุ่มน้อยแสนน่ารักได้ง่ายๆเหออัญญาบ่นกับสมชายไปอย่างนั้นแหละเพราะอย่างไงเธอก็มาอยู่ในร่างที่เป็นสนมแล้ว เพราะว่าคนสร้างระบบ AI การเวลาเซตไว้ว่าให้หาคนที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคมาคอยช่วยเหลือและดูแลเจ้านายระหว่างย้อนเวลาครับอยู่ดีๆสมชายก็ตอบอัญญาทำให้เธอคิดถึงคนสร้างระบบนั้นก็คือพ่อและแม่ของเธอขึ้นมาในใจก็มีความอบอุ่นและเศร้าขึ้นมาพ่อและแม่คงห่วงเธอเลยเซตระบบไว้แบบนี้ ตำหนักกลาง ฮ่องเต้หนุ่มเพิ่งมาถึงห้องทรงงานหลังจากไปหยอกล้อกับแมวป่าตัวน้อยจนอารมณ์ดีเขาก็เป่าปากส่งสัญญาณเรียกองค์รักเงามาทั้งหมด4คน จากนั้นก็มีคนชุดดำลงมาคุกเข่าหน้าเขา1และ2ไปดูแลองค์ชายน้อยที่ตำหนักจันทราอย่าให้คลาดสายตาฮ่องเต้เฉินหรงออกคำสั่ง พะยะค่ะสองคนที่คุกเข่าอยู่ก็หายไป9และ10ไปจับตาดูตำหนักหงตลอดเวลาไว้ต้องรายงานทุกความเคลื่อนไหวของตำหนักนี้ห้ามละเลยแม้แต่จุดเล็กๆเด็ดขาด พะยะค่ะจากนั้นสองคนที่คุกเข่าก็หายไป มังกรหนุ่มเอานิ้วเคาะที่โต๊ะอย่างใช้ความคิดในใจเขาก็ผุดความคิดบางอย่าง หวังว่าจะไม่ใช่อย่างที่เขาคิด